แฮร์รี่ นายหายไปไหนมา นายรู้หรือเปล่าว่าดัมเบิลดอร์สั่งการบ้านฉันด้วย อะไรนะรอน ดัมเบิลดอร์สั่งการบ้านนายนั่นหรอ ให้ตายสิ ใช่แล้วแฮร์รี่ ให้ตายสิ ดัมเบิลดอร์ให้ถามฉันว่าประจุของกรดอะมิโนและการหาค่า Isoelectric point คืออะไรเรื่องนี้ฉันก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
หุย รอน
แต่เราว่าใจเย็นๆเถอะ เราน่าจะมีทางออกนะ แฮร์รี่จะให้ฉันทำยังไงล่ะ เฮอร์ไมโอนี่ไง เราลองไปถามเฮอร์ไมโอนี่ดีไหม เผื่อเฮอร์ไมโอนี่จะรู้แต่เฮอร์ไมโอนี่จะอยู่ที่ไหน
นั่นสิ ว่าแต่เรื่องนี้
เฮอร์ไมโอนี่ เฮอร์ไมโอนี่ เฮอร์ไมโอนี่จะอยู่ไหน อะไร อะไรนะพวกเธอ เรียกฉันทำไมหรอ เฮอร์ไมโอนี่ช่วยพวกเราที ดัมเบิลดอร์ให้การบ้านฉัน ดัมเบิลดอร์ถามว่ากรดอะมิโนและการหาค่า Isoelectric Point คืออะไร นี่นายจำไม่ได้หรอ นายลองใช้คาถาบนรถไฟนั่นสิ อ๋อ คาถาบนรถไฟนั่นเหรอ ฉันจะลองร่ายคาถานั้นดูนะ แสงแดด ดอกเดซี่ และเนยสดเรืองรอง จงเปลี่ยนหนูสีเหลืองตัวนี้ ให้เป็นประจุของกรดอะมิโน ปิ้ง
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจกันในเรื่องของประจุของกรดอะมิโน และก็การคำนวณหาค่า Isoelectric Point กันนะคะ สำหรับกรดอะมิโน กรดอะมิโนแต่ละชนิดจะแตกต่างกันที่หมู่ R จึงทำให้สมบัติของกรดอะมิโนแต่ละตัวจะแตกต่างกันออกไปด้วย กรดอะมิโนเราจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง หมู่ R ที่มีขั้วและไม่มีประจุ สอง หมู่ R ที่โมเลกุลมีขั้วและมีประจุเป็นบวกและลบ สาม หมู่ R ที่โมเลกุลไม่มีขั้ว เริ่มกันที่ หนึ่ง หมู่ R ที่โมเลกุลมีขั้วและไม่มีประจุนะคะ ก็คือเป็นกรดอะมิโนที่ชอบน้ำไฮโดรฟิลิก สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ ก็จะแบ่งออกเป็น hydroxyl amino acid ก็คือหมู่ R มีหมู่ไฮดรอกซิล ได้แก่ เซอรีน ทรีโอนีน ไทโอซีน ต่อไปก็คือ สอง amide amino acid ก็คือหมู่ R มีเอไมด์ได้แก่ แอสพาราจีน กลูตามีน ต่อไปก็คือ สาม thiol amino acid ก็คือหมู่ R มีไทออลได้แก่ซิสเตอีน ต่อไปก็คือ สอง ก็คือหมู่ R ที่โมเลกุลมีขั้ว ก็คือแบ่งออกเป็นที่มีประจุบวกและก็ที่เป็นประจุลบ ซึ่งหมู่ R ที่โมเลกุลมีขั้วและมีประจุบวก ก็จะเป็นหมู่ R ที่มี R เป็นเอมีน แล้วก็มีสมบัติเป็นด่าง ก็ได้แก่ ไลซีน อาร์จินีน ฮิสทิดีน ต่อมา ก็คือหมู่ R ที่มีประจุเป็นลบ ก็จะมีสมบัติเป็นกรด หมู่ R มีคาร์บอกมีคาร์บอกซิลิก ก็ได้แก่แอสพาร์ติก กลูตามิก ต่อมา สาม ก็คือหมู่ R ที่โมเลกุลไม่มีขั้ว ก็คือเป็นกรดอะมิโนที่ไม่ชอบน้ำไฮโดรโฟบิก ซึ่งได้แก่ อะลานีน วาลีน ลิวซีน ไอโซลิวซีน เมไทโอนีน ฟีนิลอะลานีน ทริปโตเฟน โพลีน และก็ ไกลซีน การคำนวณค่า Isoelectric Point หรือ พี ไอ สำหรับจุด Isoelectric Point ก็คือค่า pH ที่ประจุรวมของกรดอะมิโน หรือโปรตีนเป็นศูนย์ นั่นก็คือมีประจุบวกและประจุลบในโมเลกุลเดียวกัน การคำนวณหาค่า พี ไอ ก็คือจากสูตร พี ไอ เท่ากับ พี เค เอ หนึ่ง บวก พี เค เอ สอง หารด้วย สอง สำหรับกรดอะมิโนที่อยู่ในรูปของประจุเราจะเรียกว่า zwitterion และก็สำหรับประจุของกรดอะมิโนนั้น ถ้าเกิด ค่า pH มากกว่า พี ไอ จะเท่ากับประจุลบ ค่า pH น้อยกว่า พี ไอ เท่ากับประจุบวก ค่า pH เท่ากับ พี ไอ เท่ากับประจุเป็นศูนย์ และที่ประจุเป็นบวกและลบกรดอะมิโนจะละลายน้ำได้ แต่ที่ประจุเป็นศูนย์กรดอะมิโนจะไม่สามารถละลายน้ำได้ ซึ่งจากเหตุผลข้างต้นก็ทำให้เราสามารถแยกหรือตกตะกอนกรดอะมิโน ออกได้โดยการปรับค่า pH ตัวอย่างการคำนวณหาค่าไอ
มีจ้าพี่ปุ๊ก
ไอค่า Isoelectric Point ของซิสเตอีนค่ะ มาดูโจทย์กันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือโครงสร้างของซิสเตอีนนะคะ ต่อไปการคำนวณเราก็จะเริ่มต้นที่ การเขียนสมการการแตกตัวของซิสเตอีนก่อนค่ะ นี่เริ่มแรกเลย เมื่อเราให้ พี เค เอ ไป หนึ่งจุดเก้า พี เค เอ หนึ่งจุดเก้า หมู่คาร์บอนิล หมู่คาร์บอนิลจะมีการแตก มีการแตกตัวของโปรตอน ก็จะได้ ไฮโดรเจนตัวนี้นะคะ แตกตัว ก็จะได้ ซี โอ โอ ลบ โอเคค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ พอเราให้ พี เค เอ เป็น แปดจุดสี่ ก็จะมีการแตกตัวของ R group โปรตอนที่ R group นะคะ ดูเลยค่ะ ได้ S ลบนะคะ ได้ซัลเฟอร์ลบ ต่อไป ด้านล่าง นะคะ เมื่อเราให้ พี เค เอ เป็น สิบจุดเจ็ด ก็จะมีการแตกตัวของ หมู่ เอมีน หมู่ปลาย N นะคะ ไฮโดรเจนที่ปลาย N มีการแตกตัว โอเค นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ สมการการแตกตัวของซิสเตอีน โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาดูประจุกันค่ะ อันแรกมีประจุ บวกหนึ่ง ต่อไปตัวที่สอง บวกกับลบหักล้างกัน มีประจุเป็นศูนย์ ต่อไปตัวที่สาม ประจุบวกลบหักล้างเหลือลบอีกตัวมีประจุเป็นลบหนึ่ง ตัวต่อไปมีประจุมีลบสองตัวเป็นลบสองโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการคำนวณหาค่า พี ไอ ซึ่งค่า พี ไอ นี้ก็มาจาก พี เค เอ หนึ่ง บวก พี เค เอ สอง หารด้วยสองค่ะ ซึ่ง พี เค เอ หนึ่ง และ พี เค เอ สอง ที่เราใช้นี้จะต้องอยู่ระหว่าง ระหว่างประจุรวมที่เป็นศูนย์นะคะ ประจุรวมที่เป็นศูนย์นี้เขาเรียกว่า สวิตเตอร์ไอออน ต้องอยู่ระหว่างศูนย์นะคะ เพราะดังนั้นตัวที่เราจะใช้ พี เค ที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่งจุดเก้า และก็ แปดจุดสี่ ค่ะ จุดเก้า บวก แปดจุดสี่ หารด้วยสอง ก็จะได้ พี ไอ ออกมานะคะ
อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง คราวนี้ฉันก็จะมีการบ้านส่งดัมเบิลดอร์แล้วล่ะ เฮอร์ไมโอนี่ ฮาร์รี่ ฉันขอบคุณพวกเธอสองคนมาก ไม่เป็นไรรอน แล้วเราค่อยเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย